เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะผมนะก็วันนี้เหมือนเดิมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีอะไรใหม่ๆมาลองให้ทุกคนดูไว้เออหลายๆคนน่าจะเห็นพี่ก้าชอบสมัคร ไอ ดี ใหม่มาสุ่มของใช่ปะแต่รอบนี้เนี่ยผมจะสมัคร ไอ ดี ใหม่นะผมในมือถือใหม่นะผมแล้วก็เอามาสุ่มนะผม skin ปืน AK มังกรฟ้ายี่สิบโค้ดยี่สิบโค้ดเนี่ยก็จะเป็นจำนวนประมาณอยู่ที่สี่สิบกล่องนะครับผมว่ามันจะเกลือหรือเปล่าหรือว่ามันจะดวงดีนะครับ ไอ ดี ใหม่มือถือใหม่ใหม่หมดเลยทุกอย่างนะผมทุกคนนะอ่ะทุกคนอยากรู้ว่าดีว่าเป็นมือถืออะไรหรือเป็นรหัสแบบไหนหรือเป็นโค้ดแบบไหนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันเลยครับนี่เลยผมทุกคนครับทุกคนก็จะเห็นอยู่นะผม realme GTNeo สอง ห้าจี นะครับผมทุกคนซึ่งเป็นมือถือเครื่องใหม่ที่ว่าเราจะเอามาใช้ในการเล่นเกมกันวันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมทุกคนอ่ะนี่พี่กายดูตัวกล่องก่อนเห็นไหมสีดำนะผมชุดผมก็สีดำ <laughs> สีดำเท่เหมือนกันเลยผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้านในก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมทุกคนอ่ะอันนี้เราเปิดออกมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนแล้วกันอ่ะตั้งไว้ข้างหลังสวยๆเท่ๆแล้วกันนะครับผมทุกคนอ่ะแล้วก็ออกมาครับปุ๊บนี่ก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆนะครับผมเพื่อน แล้วก็จะมีในส่วนของตัวมือถืออยู่นะครับผมทุกคนครับอ่าแล้วก็ด้านในก็จะสามารถเปิดขึ้นไปได้นะครับผมนี่ข้างในผมก็จะมีในส่วนของนี่ผมนะเอาไว้ที่เวลาเราใส่ซิมนะครับผมหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเคสอยู่ด้วยนะครับผมทุกคนอ่านี่เคสของเขานะเป็นเคสออกแนวสีเทาๆนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับผมหนึ่งชิ้นแล้วก็จะมีในส่วนของสายชาร์จแบตนะครับผมเพื่อนๆครับโอเคนี่คือมือถือพี่ก้าวให้ทุกคนดูนะอ่าด้านหน้าคุณจะเห็นเป็นสีดำนะผมด้านหลังสวยมากทุกคนดูสีนี่เห็นหรือเปล่าโอ้โหดูดิสวยเลยป่ะผมและขนาดโคตรบางเลยผมนะน้ำหนักเบาด้วยนะครับเนี่ยผมถือมันไม่หนักมือนะครับผมทุกคนก็ตัวนี้ผมเขาบ่งบอกถึงความลงตัวผมระหว่างดิจิทัลนะผมแล้วก็ธรรมชาตินั่นเองนะครับผมทุกคนก็จะมีทั้งหมดสองสีนะผมก็จะเป็นสีอ่า Neo Green นะผมแล้วก็ Neo Blue นั่นเองนะผมและที่พี่ก้าถืออยู่ก็จะเป็น Neo Green นะครับผมนี่เป็นสีเขียวนะประมาณนี้นะอ่าเห็นหรือเปล่าในกล้องตื้อตัดนั่นแหละฮะซึ่งตัวนี้ผมค่อยใช้ชิปเซ็ตนะผมนะ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี นะผมเป็นซีรีส์ผมนะเป็นซีรีส์ที่แปดเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดจาก Qualcomm นั่นเองนะครับผมทุกคนโอ้โหเป็นไงแจ่มแจ่มโบ๊ะในส่วนของหน้าจอผมก็จะเป็น AMOLED ผมหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะผม อี สี่ นะครับและในส่วนการสัมผัสหน้าจอผมนะเขารองรับอยู่ที่หกร้อยครั้งต่อวินาทีนะครับผมก็จิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้เลยบอกได้เลยผมว่าตอนเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลสุดๆผมไม่มีสะดุดแน่นอนนะผมแถมหน้าจอเนี่ยสีคมชัดมากผมและขนาดหน้าจอที่ หกจุดหกสอง นิ้วผมทุกคน <laughs> พอดีเลยอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในเกมมันดีกว่านะครับอ่ะทุกคนครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้าเกมมันแล้วนะผมนี่เป็นมือถือใหม่นะครับผมที่น้องๆเห็นอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะกดนี่เลยผมเป็นแบบของเครื่องนี้เลยนะครับผมนะวัดดวงกันไปเลยอ่ะเรากดเข้าเกมมาเลยผมทุกคนมาแล้วเราต้องสมัคร ไอ ดี ใหม่แล้วต้องตั้งชื่อใหม่เหมือนเดิมผมทุกคนขอเป็นชื่อเท่ๆละกันเป็นต้นกล้าต้นกล้าต้นกล้าหกเก้าแล้วกันอ่าเป็นไงล่ะ Yes อ่ะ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 มันเป็นต้นกล้าเลยอ่ะไม่เป็นไรเป็นต้นกล้าหกศูนย์หกสองหนึ่ง Y อะไรก็ไม่รู้ครับโอเคตอนนี้พี่ก้าก็เข้ามาสู่ในเกมแล้วนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรับของก่อนนะครับผมทุกนะอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ก้าขอตั้งค่าก่อนนะครับอ่ะตอนนี้พี่ก้าตั้งค่ามือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมบางคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ก้าผมมันสามารถตั้งในส่วน frame rate สูงได้ไหมนะครับผมนะอ่ะพี่ก้าทุกคนดูนะครับผมนี่การแสดงผลกราฟิกนะครับเราสามารถปรับระดับสูงได้นะผมแล้วก็ความคมชัดระดับสูงได้นะครับผม shadow เปิดได้ปิดได้ปกตินะครับผมฟิลเตอร์ frame rate สูงเปิดได้หมดเลยนะครับผมเพื่อนๆอ่ะบางคนสงสัยพี่ก้าครับถ้าผมเล่นนานๆเครื่องจะร้อนไหมบอกเลยไม่มีปัญหาแน่นอนนะผมเพราะว่าตัวนี้เขาใช้เทคโนโลยีนะครับผม stainless steel vapor cooling plus นะผมใช้แผ่น วี ซี สเตนเลสระบายความร้อนถึงแปดชั้นบอกเลยดีสุดๆอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้าไปเติมโค้ดกันดีกว่านะครับผมนะอ่ะเราเข้าที่หน้ากิจกรรมกันก่อนนะครับผมแล้วก็ไปที่หน้าประกาศนะผมแล้วก็แลก item code นะครับผมก็เดี๋ยวพี่ก้าเข้าไปเติมยี่สิบโค้ดให้ทุกคนดูเลยนะครับผมเพื่อนๆโอเคตอนนี้พี่ก้าก็ได้เติมโค้ดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมนี่เข้ามาที่ห้องแต่งตัวของเรานะครับผมนี่เมื่อกี้พี่ก้าไปผูกบัญชีมาแล้วก็ได้กล่องในส่วน skin ปืนลูกซองมาด้วยนะผมจากที่ว่าเราหน้าเราผูกบัญชีนั่นเองนะครับผมทุกคนก็พี่ก้ากดเปิดใช้งานเลยปั๊บอ่าสามวันนะครับผมนี่สี่สิบกล่องนะครับผมผมเติมไปยี่สิบโค้ดนะครับผมทุกคนนะทุกคนว่าผมจะเกลือไหมอ่ะ <coughs> อ๋อผมจะเกลือไหมอ่ะ <coughs> เดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบว่าแบบอ่าสักสักสักห้ากล่องดูเอ้ยสักทีละกล่องก่อนขอทีละกล่องก่อน โอ้โห โอ้โห นี่ไอดีใหม่นะก้าโอ้โห โอ้โห โอ้โห เราลองเปิดอ่าสักแบบสิบห้ากล่องดูสิบห้ากล่องแบบทีเดียวสิบห้ากล่องนะแล้วก็เราเหลือไว้ยี่สิบกล่องเดี๋ยวขอเปิดเสียงหน่อยเพิ่มอารมณ์หน่อยอ่า หนึ่งสองสาม เฮ้ยกล่องกล่องนั้นคืออะไรวะต้องไปดู ฮะ อ๋อกล่องนี้มันลุ้นโทเค็นอย่างเดียวนี่นา โอ้ได้มาหกชิ้นแบบอ่ะเราลองเปิดแบบว่าทีเดียวยี่สิบกล่องนะ นะโมมือถือก็ใหม่นี่มือถือก็โชว์โชว์มือถือก่อนมือถือก็ใหม่สาธุขอให้อย่าเกลือเลยนะครับถ้าลูกช้างถ้าลูกช้างดวงดีอยู่นะเดี๋ยวคนดูมันเม้นอีกอ่ะราชาเกลือ เฮ้ยให้ผมได้จริง ให้ผมได้จริงเฮ้ย เฮ้ยกล่องสุดท้ายกล่องที่สี่สิบออก อุ้ยผมไปอัพเลยตอนนี้ต้องไปอัพปืนเลยเข้ามาเลยแอคเลยโอ้โหไอดีใหม่แอคเลยครับผมมี skin AK มังกรอย่างโอ้โหร้อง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 ยังไงก็ต้องร้องครับผม อัพอัพเกรดอัพเกรดเลยครับผมผมมีเหรียญอยู่อัพเลยครับผม ปั๊บปั๊บปาเลยพี่มาเลยพี่อัพเลยเวลเวลสามเอาเวลสามได้ครับ ปาดปาดลูกเอ้ยปาดได้มาเลเวลสามนะผม damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งนะครับผมทุกคนปาดไม่ธรรมดาเนี่ยเราเนี่ยไม่ปาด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  โอเค เราได้มาแล้วผมทุกคนครับเดี๋ยวกล้าเข้าไปหน้าคลังอาวุธก่อนเฮ้ยมือถือใหม่โอ้โหเป็นไงรหัสใหม่ดวงผมดีจริงเออลูกซองเราได้มาด้วยกดสวมใส่ไปด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ skin เอ เค เราปาดปาดลูกเอ้ยถือเลยถือแอคเลยนะล็อบบี้เลยลูกเอ้ย ไอ ดี ใหม่อะเนาะ ไอ ดี ใหม่นะครับคือไม่ได้แอคอะไรนะครับแต่ ไอ ดี ใหม่นะครับแต่ประเด็นตัวละครผมโคตรกระโปงกระโหลกกะลาเลยครับผมทุกคนอ่ะ แล้วก็ได้มาแล้วบอกเลยว่านี้เราดวงดีมากๆนะครับผมทุกคนในส่วนแบตเตอรี่เครื่องนี้นะผมก็อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะผมแล้วก็เขารองรับกับผมการชาร์จผมในส่วนของ หกสิบห้า วัตต์ Super Dart Charge ด้วยนะครับผมทุกคนคือบอกเลยว่าน้องๆสามารถชาร์จแบตในผมนะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ผมใน สามสิบหก นาทีเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆครับใช้ยาวๆและที่สำคัญผมนะสำหรับคนเล่นเกมของเราเนี่ยในเนี้ยเครื่องเนี้ยเขามีในส่วนของโหมดนะครับผมนะ จี ที โหมดนะผม สองจุดศูนย์ ด้วยนะผมช่วยเพิ่มพลังงานกับ ซี พี ยู ของเรานะผมแล้วก็ในส่วนของ Sampling Rate นั่นเองนะผมทำให้เราแบบเล่นเกมได้ลื่นขึ้นไปอีกนะครับผมเพื่อนๆและที่สำคัญถ้าเกิดใครชอบเล่นเกมแนวแข่งรถนะผมนะในระบบการสั่นของเขานะผมนะในระบบการสั่นเห็นไหมเขาจะมีการปรับเปลี่ยนมาใหม่ผมพัฒนาให้มันดีขึ้นคือตอบสนองการสั่นได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมทุกคน <coughs> ดีไซน์หล่อเท่ขนาดนี้บอกเลยว่าต้องไปจัดสักหน่อยขอเป็นโหมด สี่ วี สี่ แล้วกันนะครับโอ้อ่ะพี่ก้าเล่นในโหมด สี่ วี สี่ แล้วกันขอไปยิง เอ เค หน่อยนะครับผมไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่านะผมนี่ด้านหลังก็จะเป็นโค้งผมสวยๆเลยนะครับผมจับถนัดมือพอดีเลยกดเข้าเกมเลยโอเคทีนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วเดี๋ยวพี่ก้าขอเก็บเงินก่อน เอ เค เรา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมนะโอ้ยประหยัดเงินก่อนนะเพื่อนนะเราช่วยนะได้เต็มที่อ่ะแค่นี้แหละอ่ะนี่คือภาพที่ว่าน้องๆจะเห็นในเกมเลยนะครับผมก็นี่ไม่มีกระตุกนะครับผมทุกคนครับอ่าประมาณนี้เลยป๊าด เขาเรียกว่ารอเพื่อนเข้าก่อนแล้วค่อยเข้าหลังผมทุกคนเฮ้ยไอ้น้องเองไปดิไอ้พวกซื้อปืนอ่ะยิงหน่อยยิงหน่อย นี่เนี่ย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 โอ้โหโดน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 นะโดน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 เขาใส่เลยเพื่อนเขาใส่เลยเพื่อน มันเขาใส่เลยเพื่อนเลยเขาใส่เลยเพื่อนเลยเขาใส่เลยเพื่อนเขาใส่เลยเพื่อนเลยลากหัวดิเออลากหัวลากหัวกล้าลากหัวอะไรของกล้าเนี่ยผมนะ อุ้ย ยิงยิงยิงกันไปสู้กล้าสู้สู้ใจกล้าสู้ใจกล้าสู้ใจเออน็อกหนึ่งครับผมนะวงมาหมดแล้วเราต้องเข้าวงก่อนครับ เอาละเอาละเขาน่าชุบไม่ได้ผมคิดว่าเขาน่าชุบไม่ได้ครับตายวงหมดนะตายวงหมดนะอ่ะเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยกินเงินฟรีผมทุกคนกินเงินฟรี ผมซื้อ เอ เค ได้แล้วนี่คือ เอ เค มังกรฟ้าผมที่ว่าเราได้มาผมแต่ว่าได้แค่เลเวลสามเองครับผมทุกคนนี่พี่ก้าเล่นอยู่ถามว่าเครื่องร้อนไหมพี่ก้าก็เข้าเกมมานานแล้วนะเครื่องก็ยังเย็นอยู่นะครับผมทุกคนครับก็อันนี้คือผมเล่นไปด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะผมคือภาพที่น้องเห็นอยู่นะครับผมนะ โอเครอบนี้ผมมีปืนแล้วผมออกล่าแล้วผมได้ เอ เค มาแล้วเว้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยอุ้ยโอ้มันยิงแรงเหมือนกันแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยเอาดิดิมาดิ มามาดิมาดิไอ้น้องมาดิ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  เฮ้ยอีกตัวมาด้านซ้ายฮะ มาดิมาอีกหนึ่งมาดิมาดิอย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้องจำไว้เฮ้ยมันจะมาอีกเปล่าวะขวายมาขอเติมยาก่อนนิดนึงซ้ำก่อนเลยครับ ซ้ำก่อนเลยเฮ้ยเหมือนด้านหลังจะมีตัวอ้อมผมทุกคนครับอ้อมไกลครับ อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน มาดิมาดิเรียบร้อยผมนะไปอีกหนึ่งคิวผมเก็บคนเดียวสามตัวในเกมนี้เราเนี่ยเอาเรื่องนะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ลูกซองควงมาด้วยผมจำได้อยู่ผมอ่าจากการผูกบัญชีครับขอจัดสักหน่อยละกันก้าเอ้ย นี่ skill ตัวละครเราไม่มีอะไรเลยนะครับผมทุกคนบอกว่าอุ๊ยอุ๊ยด้านในเลยฮะ ไปอีกหนึ่งครับ ไปอีกหนึ่งครับไปอีกหนึ่งครับอุ้ยทำไม่ติดอุ้ยโอเคผมคิดว่าผมต้องไปเช็คด้านขวาครับเพราะว่ามันชอบมีคนดันมาด้านนี้ฮะ ไปอีกหนึ่งครับผมทุกคนมาดิมาดิเจอพี่ก้าเขาหน่อยมาดิมือถือใหม่แล้วไงอ่ะก็เฟี้ยวได้เหมือนกันเว้ยน้องเฟี้ยวได้เหมือนกันเว้ย ไปอีกหนึ่งครับผมนะน็อกไปอีกหนึ่งครับเฮ้ยแต่เหมือนด้านหลังเราจะมีตัวนะครับผมเพราะว่ายิงเพื่อนเราน็อกนะครับ อ่าเรียบร้อย มาดิน้องมาดิมาดิ ปาบก็ซับนี่อันนี้ไม่ควรทำนะผมนะทำศพไม่ควรทำนะครับผมทุกคนบอกเลยไม่ควรไปหาทำอย่างนั้นนะลูกนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเลิกเดินดันไปเลยนะครับผมนะให้ทุกคนดูเลยอ่า อันนี้คือจากหน้าจอพิก้าไม่กระตุกเลยนะผมนะลื่นคือแบบปกติเลยนะครับผมกับการเล่นมือถือเครื่องใหม่ของเรานะครับผม อุ๊ยอุ๊ย <coughs> ใช่มันลื่นเกินเนี่ยเมื่อกี้มันเบรกไม่ทันเนี่ยมันลื่นไปเลยผมทุกคนครับ ถามจริง ถามจริง อ้าวอ้าวมันก็อยู่ตั้งนานเนาะไม่ยิงเขาให้ตายหมดเนาะอ้าวแล้วเหลือคนเดียวสวยแล้วผมทุกคนครับฝั่งตรงข้ามชุบชีวิตขึ้นมาได้แล้วเพื่อนเราไม่อยู่ มีเกมต่อไป มัน <coughs> เริ่มตึงละเกมนี้ผมจะเอาจริงเลยครับผมทุกคนครับกับการทดลองทุกคนได้ดูว่าเรามันตึงแค่ไหนเอ้ย เอ เค มังกรฟ้าแนวหน่อยดิวะโอ้โหแต่ดวงดีจริงนะคุณดูครับมือถือเครื่องใหม่กับ ไอไอดีใหม่ที่เราสมัครมาเนี่ยเออมันมันดวงดีอย่างนี้วะ เอาละ ขอละกันมุมนี้เนี่ยขอละกันมุมเนี้ยขอละกันขอละกันมุมเนี้ยขอละกันมาดิมาดิมาดิจะชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบบอกเลยไม่ให้ชุบผมทุกคนนาทีเนี้ยเฮ้ยหลังคาผมหลังคากระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปหลังคากระโดดขึ้นไปหลังคาเรียบร้อยน็อกอีกหนึ่งครับเอาดิฝั่งเขาเหลือแค่สองตัวครับอุ๊ยอุ๊ยเขายิงผมมาจากมุมซ้ายฮะ ไปอีกหนึ่งครับ ไปอีกหนึ่งครับ ไปอีกหนึ่งครับเอาดิเอาดิเหลือตัวเดียวเพื่อนเราต้องเอาเลยนะผมว่ายิงเพื่อนต้องเข้าเลยนะมุมนี้เนี่ยหลังคากำลังคาลงมาเหมือนจะให้หาโอกาสให้เพื่อนชุบครับ สับซ้ำเลยครับผมทุกคนไม่ให้ครับผมไม่ให้โอกาสชุบครับ เขาเข้าไปในบ้านแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับเรียบร้อยจบ <coughs> มือถือก็เท่คนก็เท่เล่นเกมก็เก่งโอ้ที่สำคัญโสดด้วยนะครับผมทุกคนก็ดูเอานะครับผมว่าใครแบกแปดคิวอะครับผมทุกคนคนเดียวอะอืม เอ เค มังกรฟ้ามันตึงจริงๆ โอเคเมื่อกี้ก็เล่นจบลงไปแล้วนะครับผมทุกคนครับเป็นยังไงบ้างการที่ว่าเราเอามือถือเครื่องใหม่ของเรานะนะแล้วก็ในส่วนของรหัสใหม่ของเราไปสุ่มของปรากฏว่าเราไม่เกลือผมทุกคนครับเราสามารถนะสุ่มได้ skin ak มังกรฟ้าในยี่สิบเอ่อในสี่สิบกล่องคนดูคิดว่าไงบ้างเกลือหรือไม่เกลืออ่า อ่าแต่ถ้าเกิดใครสนใจมือถือแบบเล่นแบบไหลลื่นนะผมนะไม่มีแบบกระตุกหรือว่าหน่วงให้เราเห็นทั้งอัดหน้าจอไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะผมเปิดกราฟิกกราฟิกสูงนะครับผมพี่ก้าก็แนะนำเลยนะครับ realme GT Neo สอง ห้าจี นะผมก็พี่ก้าแนะนำเลยนะผมใครที่ว่าสนใจนะผมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพั เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เขามีวางจำหน่ายแล้วนะบนในส่วนของ Realme Official Store นะผมนะทางช่องทางผม e-commerce เท่านั้นนะครับผมทุกคน นอกจากนี้เขายังมีของแถมแล้วก็โปรโมชั่นมากมายผมน้องๆสามารถติดตามได้ที่ในส่วนของแฟนเพจผมนะ realmeTH นั่นเองนะครับผมหรือว่า Realme Thailand นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆวันนี้ก็ต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> มือถือมันหล่อเท่ไปก่อนนะครับผมทุกคน